หน้าตาจะออกมาเป็นจังไดครับพี่น้องมาครับลุ้นน้ำกันครับแถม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 เออเออเออฮ้อนฮ้อนฮ้อน สวัสดีครับมื้อนี้มาพอครับจานหมูอีกแล้วครับสิมาเฮ็ดเมนูยอดฮิตครับไก่อบปี๊บมามาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องบ่ว่าหลายยายห่างครับใส่กระเทียมลงไปครับผักชีครับมาทำการเอือบไก่ก่อนครับเอือบไก่ลำบากเลยเนาะถ่ายทำนี่เนาะ หม่องนี้ดีมีก็บ่เฮ็ดเด้ใส่ลงไปครับตำครับ ใส่วัตถุกอย่างครับใส่ซอสหอยลงไปครับ
เป็นหยังคือใส่หลายครับ
จะเอาขวดมา
เพราะว่าที่ใส่หลายนี่คือให้ซอสหอยมันเบิดนะครับ
แอนจะเอาขวดครับ
จะเอาขวดมันครับ
ตำครับ
เพราะว่าเราบ่มีขวดเพราะว่าเราบ่ค่อยบ่บ่ได้กินเหล้านะครับบ่มีขวดเหล้าที่สิมาเอามาไว้ตั้งไก่นะครับผู้ช่วยเชฟเรานะครับ
นี่ผู้ช่วยเชฟครับ สวัสดีแฟนๆ
สวัสดีเอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีครับ
เชฟไป เชฟไปมุมเลือด
รสดีลงไปครับสิหลายเติบ ใส่แค่รสดี แล้วก็สิมีน้ำจิ้มน้ำครับ เดี๋ยวตำที่หลังครับน้ำจิ้ม
เสียวไก่ลงในโคแล้วก็ตำเลยบ่ครับ
บอครับ เอือบใส่หนีครับพี่น้องไก่นี่เขาเอาเครื่องในออกเรียบร้อยครับไก่ไก่นุ่ม ยัดใส่ข้างในเลยครับเอือบนะครับ เอือบไก่ เรียบคือดำเลย
อีเดียดเว้ย
ถึงขัน ถึงขันไอ
<laughs> ผู้ช่วยเชฟขมคอแล้วครับตอนนี้ <laughs>
นี่ครับไก่เอือบครับเอือบ
เห็นเลียบเชฟว่ามันเลียบตีนหมาเพิ่นว่า
ไปกินเองครับมือไผ่มือมันครับชุบชุบชุบ จากนั้นครับพี่น้อง น้ำใส่ขวดครับเลยเครื่องกันน้อยนึงครับนี่นำไก่ที่หมักไว้สูบลงไปสูบกึบโอ้พี่น้อง เรียบร้อยดัง
เสียงหยังเสียงซุปบ่นั่น
เสียงสูบดังปรืดปรืดปรืดเลยนี่ครับพี่น้องตั้งน้ำขึ้นมาใส่น้ำน้อยนึงครับหมอไก่มาตั้งครับ หลมบ่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ปิ๊บ
โอ้ปีเผาขึ้น
นี่ครับ นอกจากจะบ่มีเชื้อโรคนี่ยังเพิ่มสังกะสีนะครับสนิม เพิ่มสังกะสีเข้าไปครับต้องค่อยๆนะครับนี่
ไม่มีที่นั่ง
ทำการ ชืบใส่ลงไปครับ แล้วก็ล่อค่อยครับพี่น้องอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงมาพอกันครับโอเคครับพี่น้องหนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ
เดี๋ยวเขาจะมา
รู้สึกว่าจะเริ่มสุกแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาจะมาลุ้นกันนะครับมันหอมแล้วเดี๋ยวเรามาตามน้ำจิ้มก็ลอกกันเลย
ตำน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เฮ้ยน้ำจิ้มจิ้มคู่หมู
น้ำจิ้มแจ่วนะครับใส่กระเทียมใส่บักพริก นี่แค่กระเทียมนะครับแล้วก็พริก มะนาว ใส่หอดเปลือกเลยครับ ความหอม น้ำปลา น้ำตาลครับกิโลหนึ่ง ใส่นิดเดียว ยอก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  แขนๆแบบนี้เลยครับ มาครับลุ้นน้ำกันครับ แทมดะดะแทมแทมแทมเออฮอนฮอนฮอน แทมดะดะแทมแทมแทม แทมแทมโอ้โห
โอ้โห
สุกวะ สุกครับพี่น้อง จนเนื้อแตกเลยครับพี่น้อง สวยงามครับ สวยงามสวยงาม สำเร็จแล้วปึ๊บ เพลงได้ครับบัตรยังจะทอจะขวดได้
กดขวดไว้แล้วก็ดึงไก่ขึ้น
ต่อครับ ว้ายฮอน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  โอ้ยหอมหอมหอม
เขากินมึงไหนวะ
มาพี่น้องเบิ่งครับว่าสุกบ่
เอาปีกใส่ให้ร้านเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
เขาว่าขา
สุกบ่จะวะ โอเคครับ เกือบพอสุกครับพี่น้อง สุดยอดครับ ฝากติดตามมาพี่น้องหมุมด้วยชาแนลครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสิมีเมนูหยังมาฝากฝากกดติดตามครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ สุดยอดครับสวัสดีครับ